มันยังไงคะพี่สำลินคะเหตุการณ์มันเป็นยังไงคะเล่าให้คุณตำรวจฟังหน่อยค่ะ
เล่นไปหน่อยครับถอยแบบ
โอ้โหดูสภาพ ครึ่งล้อแล้วจ้า สงสัยไหมคะว่าทำไมพี่สำลินไม่ขับรถไปซื้อน้ำมันเอง
แกมีความหลังฝังใจเราทำเพลงชุดหนึ่งชุดสองสำลินเขาก็มีหน้าที่ ขับรถเอาแผ่นไปส่งศูนย์กระจายสินค้าของเซเว่นมีคนโทรมาบอกพี่กำภูแผ่นพี่กระจายเต็มทุ่งนาเลย
อืม รถขนซีดีคว่ำ
เขาก็นึกว่าตายเขาก็ไม่ค่อยกล้าขับไกลๆก็ขยับอยู่ขยับไปขยับมา
จ้ะ ค่ะขยับไปขยับมาก็ติดลมค่ะ
แต่พอออกมา
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะบอกแตกตื่นกันทั้งบ้านเลย เฮ้ย
ซ่อมเรน
รถติดลมจ้า <laughs> มันยังไงคะพี่สำลินคะเหตุการณ์มันเป็นยังไงคะเล่าให้คุณตำรวจฟังหน่อยค่ะ
เล่นไปหน่อยครับถอยแบบ
ถอยใช่ไหมเป็นจังหวะถอยอ๋อ เดี๋ยวดูนะ
พี่ดึงเหรอ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอย่าโดดเตะ
เดี๋ยวลองเข็นกันก่อนเข็นกันก่อน ลองถอยดู อ่าลองเข็นจากข้างหน้าดูสิ <coughs> ต้องเอารถเราละมั้งลาก
มันจมลงไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โหดูสภาพ ครึ่งล้อแล้วจ้า
ฮะครึ่งแล้วเหรอ
จ้า
ว่ามันลมขนาดนี้เหรอวะ
หล่มมาก
อีกพอพอ
ตรงนั้นจะหลุดไหม
ไอ้ไอ้นั่นมันเป็นแหนบนะน่ะ เอาคุณจะออกไงวะเนี่ย เออก็เนี่ยเมื่อกี้บอกให้เกี่ยวนั่นแหละ เดี๋ยวแหนบหักสิ
เอาจะไปเกี่ยวกับแหนบแหนบก็หลุดสิคะทีนี้แหนบอันเท่าไหร่อ่ะ <laughs> พี่สำลิน
เออ
เออเขาจะผูกตรงนี้
เขามีที่เกี่ยวอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เกี่ยว
อันนี้แหนบ
มันจะผูกเราเดี๋ยวนะ
ตรงนี้เขาเรียกแหนบ เออโอ้ สำเร็จแล้วอิ๊ว <laughs> ตาแหวงช่วยดันหลัง โอ้ย ดูค่ะหลุม <laughs> เละจริงๆเลยถนนเส้นนี้ ทำไมมันมาเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะ
มันหลวมมาดิ นี่ต้อง ต้องเอียงเอียงมาทางนี้
ย่ำไม่แน่นนะ
เออ ต้องต้องเอียงมาทางนี้
เออเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ อ่าวันนี้จะไปไหนจ๊ะ
แม่ครัวคุณนายโสภาเขาบอกว่าปลูกชะอมมาปลูกให้มันเยอะๆหน่อยมันไม่พอทำกินว่างั้น
รู้สึกจะมี เอฟ ซีท่านหนึ่งที่ที่พูดอย่างนี้เหมือนพี่พาเลยนะ
โอ้ย เออ
บอกที่เยอะแยะทำไมปลูกน้อยจัง
ไม่เราก็เคยปลูกแล้วมันถูกน้ำท่วมตาย
อ่าผักชะอมผักกระถินอะไรต่ออะไรน่ะของเอออันนี้มีไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ผักติ้วอ่ะผักติ้ว
อะไร
ผักติ้ว
ผักติ้วเออลองถามแถวนี้จะมีขายเปล่าวะ
เออมีไหม
เดี๋ยวต้องเป็นมันเป็นมันเป็นผักป่าเนาะมันเป็นพืชป่า
เขามีไหมถ้ามีก็ซื้อมา มัน สำหรับถ้าเราไม่มีเห็ดเอ่อป่าเห็ดอะไรเห็ดฟางก็ใส่ได้
แกงผักติ้วเนาะเออเข้ากันเนาะ
แกงเออแกงผักติ้วต้มปลาเนี่ยได้หมดเลย
เนี่ยถ้ามันถ้าไม่เป็นคนชนบทจริงๆนึกไม่ออกนะอ
อืมื
มเดี๋ยวแต่ตอนนี้เป็นคุณนายไปก่อนไปตัดตองค่ะ
เขาเขาคุณนายเขาหน้าสวยเห็นไหมเขาหน้าสวย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พี่สาวสั่งอะไรได้หมดเลย
ต้องจัดให้เขาต้องจัดให้เขาเราเป็นเบ๊
ค่ะเพราะว่า เพราะเป็นเบ <laughs> แล้วว่าแล้วแล้วแล้วน้องเขยฝากซื้ออะไรน้องเขยอะ
น้ำมันน้ำมัน
นะ ฝากซื้ออะไรนะ
เออเราเป็นเบ๊ฝากซื้อน้ำมันเอามาเติมเครื่องตัดหญ้า
อ๋อตกลงใครเป็นเบ๊ใครคะ
นี่ไงกำภูเนี่ยเป็นเบ๊
เออมีคนบอกว่าสวนเนี่ยถ้าไม่มีพี่สำรินเนี่ยจะรกอึคือเลยนะคะ
เออ
ก็เอาเป็นเบ๊ให้พี่สำรินแกหน่อยแกไม่อยากออกไปเอง สงสัยไหมคะว่าทำไมพี่สำรินไม่ขับรถไปซื้อน้ำมันเอง
คือแกมีความหลังฝังใจไง
เป็นขี้กากกับขี้เกลื่อนอ่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ สมัยที่เราทำซีดีเพลง เอฟ ซี รู้หรือเปล่าว่าเรามีเพลงหกชุด
แต่ตอนนั้นเราอ่ะทำขายในเซเว่น
ใช่มันขายในเซเว่นตอนนี้พี่สำลินเขาก็มีหน้าที่
ค่ะ
ขับรถเอาแผ่นไปส่งศูนย์กระจายสินค้าของเซเว่น
อ่าฮะไม่ธรรมดานะคะเราทำแผ่นขายในเซเว่นนะคะ
อ่า อ่า
เป็นไงคะ
ก็หมดเนื้อหมดตัวแหละครับ ตอนนี้ก็ไปกับไอ้ขามสองคน
อ่า
อยู่ในทีมฟุตบอลนั่นแหละ
เจ้าขามเจ้าขาม
ปรากฏว่าน่าจะประมาณสักเก้าโมงสิบโมงมั้งมีคนโทรมาบอก
อืม โทรมาบอกพี่เหรอ
เออ
บอกว่า
บอกว่าพี่กำภู แผ่นพี่กระจายเต็มทุ่งนาเลยแผ่นพี่กระจายเต็มทุ่งนาเลย
วันนี้มันกระจายได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าก็ต้องใช้เวลากระจายวันสองวันเหมือนกันนะ
เออ เราก็เอ๊ะศูนย์กระจายสินค้าเขาอยู่นู่นด้วยใช่เหรอแยกทศกัณฐ์นู่นน่ะบางบัวทอง
เออ อ่าฮะ
อันนี้มันไปยังไม่ถึงเลย
เออ
ปรากฏว่ารถคว่ำ
เฮ้ย รถขนซีดีคว่ำ เออ
คว่ำหลายตลบเลยอ่ะตำรวจเนี่ยเขา เขาก็นึกว่าตาย
คือเห็นสภาพรถแล้ว
อ่าตอนนี้ไอ้สองคนเนี้ยมันไม่เป็นอะไรมากมันก็คลานออกมาจากรถแบบงงๆตำรวจมาเจอก็ถามว่าเอ่อคนขับอยู่ที่ไหนครับ ผมนี่แหละครับคนขับครับ
สำลินนะ
ส่วนไอ้นายอุ้ยอุ้ยอุ้ยแขนถลอกนิดหน่อย
เฮ้ย
แต่รถเนี่ย ผมต้องขายเป็นเศษเหล็กไปเลยอ่ะ คือไม่สามารถซ่อมได้แล้วอ่ะ
ส่วนซีดีเป็นไงคะ
ซีดีก็กระจายเต็มทุ่งเลยครับเต็มทุ่งนาเลยฮะ
พี่สำลินแกหลับเหรอ
เขาบอกว่าเขาหลับไปเฉยๆอย่างนี้แหละ
คือหลับในแต่เก้าโมงเนี่ยนะ
เออ
อาจจะเพิ่งกินข้าวใหม่ๆแอร์เย็นๆง่วงแล้วเขาก็หลับ
ไม่มีคู่กรณีอะไรหรอก
ไม่มีคือพลิกเองพลิกคว่ำไปเอง
พลิกเอง
ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะไม่เป็นอะไร
หลายตลบอะปัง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 คนนึกว่าไม่เหลือหรอก
ตายอืมหลับทั้งคู่ด้วยนะเจ้าขามก็หลับใช่ไหม
ไอ้
เออไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลย
ไม่รู้มันก็หลับทั้งคู่นั่นแหละ
เออ
ไอ้คนนั่งข้างก็หลับอยู่แล้ว
แค่ระยะทางจากจากไหนนะ
ตลิ่งชันไปศูนย์กระจายที่แถวแถว
บางบัวทอง
แยกทศกัณฐ์บางบัวทอง
ดิฉันว่ามีห้าโลเองนะไม่ไกลนะ
เออ
ทำไมหลับอ่ะ
ก็แปลกเหมือนกัน
แสดงว่าอาจจะมีความล้าความอะไรในสมองทำให้เราก็หลับ
ไม่รู้ตั้งแต่บัดนั้นมาเขาก็ไม่กล้าขับรถไง
เป็นเหตุผลที่พี่สำรินต้องให้เบ๊กำภูไปซื้อน้ำมันตัดหญ้าให้นะจ๊ะ
เออ ครับ เขาก็ไม่ค่อยกล้าขับไกลๆขับอยู่ในสวนเขาก็ขยับอยู่ขยับไปขยับมา
ค่ะขยับไปขยับมาก็ติดลมค่ะ
แต่พอออกมาถนนใหญ่เนี่ยเขาไม่กล้านะ
นั่นแหละค่ะพี่สำริน
อะไรคะ
ชะอม
ชะอมชะอมหมีครับ
ชะอมขายยังไงคะคุณป้าคะ
เออ มัดหนึ่งห้าสิบจริงนะ มัดหนึ่งห้าสิบจริง มัดหนึ่งถ้ายกมัดสี่ร้อยบาทถ้าขายปีจริงละสิบสองบาท
อืม ดูหน้าเข้าตอนแล้วเนาะลากเดินต้องปลูกห่างกันเนาะ
ไปดู
ศอกหนึ่งใช่ไหมคะ คุณคุณป้า
ตอนที่เราตั้งตั้ง
กระเป๋าสตังค์เก๋มากดูสิกระเป๋าสตังค์
ตอนตั้งทุ่งนะคะเรา
เขาเรียกขี้ริ้วห่อทองนะป้าเนาะ
เราหกสิบ
เราถุงก๊อบแก๊บนี่แหละใส่
เสียดายไม่ได้ผักติ้วโอ้ย
เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ อยากกินไข่เจียวแหนมนะคะ แหนมหมูส้มจุก นี่แหนมลงไปเลยจ้า ไอ้หนึ่งห่อก็พอนะคะห่อใหญ่มาก มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อมื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
อย่าเรียกดัง
ทำไมอ่ะ
แมงวันมันจะมามันจะได้ยิน
<laughs>
แมงวันบ้านเราเยอะ
บ้านนี้อะไรกันอะไรก็ดีนะ
พูดเบาๆ ดูกับข้าวเรา
อ่าแล้วก็เราวิววิวนี้นะวิวนี้นะวิวนี้นะอ่ากับข้าวเรานะคะ
อื ม อือหือ
นี่ค่ะกับข้าวเรา
ครับอันนี้อันนี้อะไร
ชอบอะไรมากอะ ไข่เจียวแหนม
ไข่เจียวแหนม
เจียวกับมือเลยเมื่อกี้ดิฉันจะดำไปนิดนึงนะดูสิ
นะฮะ นี่ แหนมมาเป็นก้อนๆ แหนมหมูแหนมเนื้อ
แล้วแต่ถ้าอยากกินก็นิมนต์
อันนี้ หัวปลาตะเพียนหางแดง
หางแดง
อันนี้ต้มเนื้อของกำภูต้มเอง
อือหือจะกินได้ไหมเนี่ย
อืม บอกแล้วอย่าพูดดังแมงวันมันจะมา นี่แจ่วบอง
อ่าเผื่อไว้เผื่อไว้
เออแล้วก็น้ำพริกเผาพี่น้อง
เผื่อต้องการความซีดซีด
เอออ่ะ
อ่ะข้าวสวยพุละจานเด้อมันนี่เด้อไข่เจียวกับพริกเผาอ่ะ
เอ้ยเข้ากันครับ
เอาเอาโรสนะ
อื
ตักให้น้ำตักให้น้ำ
มไข่เจียวน้ำพริกเผา
เอาขอด้วยขอด้วยอันนี้เชื่อไหมว่านอนฝันถึงเลยจริงๆนอนฝันถึงพริกเผาอ่ะ
อืม นี่ อืม
เอ้ยน้ำพริกเผาอร่อยมาก
เดี๋ยว
ทวินหาว่าสั้น
นี่ ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
เอาเอาอันนี้อันนี้พระท่านเอาเดี๋ยวมาสิสับสน
นี่ นี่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 
เอาเอาเอาแล้วแต่อายเด้อ
ตักที่เดียวกันแล้วโหลดตักที่เดียวกันแล้วโหลด
เอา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 
ไอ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 เจ้าบองนะ ถ้าเจอกับไข่เจียวแหนมเนี่ยมันสุดยอดนี่ อืม
เป็นไงแซ่บอ่ะ
ใช่ครับว่า
แซ่บคักว่ะ
ใช่ครับครับอ่ะ อันนี้ เจ้าบอง ใส่ยังสี่หรอพี่น้องเอาว่า
กินตอนหิว
อืม อืมข้าวกลางวันอากาศมันได้
อืม
ใต้ต้นมะรุดีอืม
วันนี้ไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่นะ
อืม
ฝนตก อันนี้เราใส่ผ้ายืดเราสามารถกินได้เยอะๆนะคะ
ทำไมอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับผ้ายืดกินได้เยอะๆ
เพราะว่ามันยืดหยุ่นไงมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะอึดอัดสั่นตัวเพราะไง เห็นไหมคะ น้ำพริกเผา กับไข่เจียวแหนมเด้อบัดนี้
เฮ้ย ต้มเนื้อกำภูเค็มว่ะ
อ๋อ ตุ๋นนานไปเปล่า
ต้องใส่ว่าเคี่ยวนานแต่เนื้อเปื่อยดีจัง
ไปเติมน้ำปรุงใหม่
อืม อุ้ยบ่ได้บ่ได้ซิมนะมื้อเช้านี่ไหม ใส่น้ำปลาไว้หลายอยู่เข้มหน่อยนึง
มือหนัก
ถึงว่าทำไมไม่มีคนกิน
หนอนเจาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูอยู่ข้างในนี่แหละ อยู่ใต้หล้างมั้ง
เข้าไปดูดน้ำเลี้ยงมันเนาะ จริงๆทิวเนี้ยเป็นทิวที่น้ำท่วมถึงนะ หน้าน้ำอ่ะสองปีที่ผ่านมาน้ำท่วมถึงทำให้ชะอมเราเหลืออยู่เท่านี้ ต้นที่แข็งแรงจริงๆนะคะถึงจะเหลือ ริมๆเหลืออันเนี้ย แต่ก่อนนี่คือปลูกไว้ตลอดแนวตายเป็นหย่อมๆ เกิดเป็นหว่างๆอ่ะเสริมเข้าไป ให้รู้ว่าปีนี้จะรอดไหม เอากระโปะกระเป๋อพลาสติกออกนะคะ
ระวังมันจะเตะถ้าผมเตะ
อ๋ออย่าให้ดินมันหลุดออกมาถูกไหมอ๋อ
โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆทิวเนี้ยเป็นทิวที่น้ำท่วมถึงนะ หน้าน้ำอ่ะสองปีที่ผ่านมาน้ำท่วมถึงทำให้ชะอมเราเหลืออยู่เท่านี้ ต้นที่แข็งแรงจริงๆนะคะถึงจะเหลือ ริมๆเหลืออันเนี้ย แต่ก่อนนี่คือปลูกไว้ตลอดแนวตายเป็นหย่อมๆ เกิดเป็นหว่างๆอ่ะเสริมเข้าไป ให้รู้ว่าปีนี้จะรอดไหม เอากระโปะกระเป๋อพลาสติกออกนะคะ
ระวังมันจะเตะถ้าผมเตะหินหลุดนะครับ
อ๋ออย่าให้ดินหลุด
เนี่ยจะเห็นว่ารากเขาเดินละแต่ว่า แต่มันก็รากยังอ่อนนะ
อืม
เนี่ยรากมันยังอ่อน ก็ต้องทนุถนอมเขาหน่อย รากเขาอ่อน โอ้ดินดีจังเลยพี่ลิน โอ้โหดินเนี่ยรับรองเลยอ่ะปลูกงาม
ในไม้ทับถม โอ้โห
นะฝนก็จะ
โอ้โหดูฟ้า
เทวดาบอกว่าปลูกปลูกแล้วเดี๋ยวรดน้ำให้
ฝากเทวดาดูแล
ขยันเนาะ
เออ
ปลูกปลูกปลูกอะไร
ดู
ตอนนี้ดีนะฮะปลูกหน้าฝนเนี่ย
อืมห่างกัน
ปลูกไม้ยืนต้นน่ะ
ห่างกันสักศอกหนึ่งนะ
พวกไม้ยืนต้นน่ะ
นี่ค่ะพี่สำลินเขาก็โปะโปะไปที่โคนต้นกล้วย
เยี่ยมเลยอ่ะ
บางทีเราต้องซอยให้เขาหน่อย
เนี่ยสวนนี่แหละมันต้อง
อืมซอยเล็กๆ
มันต้อง มีพวกเศษหญ้าพวกอะไรสะสมอ่ะมันก็จะกลายเป็นดินดี
ปลูกอะไรนะ
ชะอม คนขุดเข้าไปถึงนู่นแล้ว คนปลูกยังได้สามต้นอยู่เลย
ดินสุดยอดตรงเนี้ย
ดินดีใช่ไหมคะ
ดินดี
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าดิน หน้าบ้านนะคะ น้ำท่วมก็ดีเหมือนกันนะมันดินมันหล่มๆดีเนาะ แล้วก็ใบไม้มันก็ย่อยสลายอ่ะ
พวกใบไม้มากกว่า
อืม
ใบไม้ที่มันหล่นแล้วมันก็ทับถมทับถม
อืมนี่ค่ะ สงสัยเราจะไม่ทันฝนแล้วแหละตกละ
กลัวอะไรกับฝน
เอากลัวเปียกไง
อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน
กลัวจะเปียกนะสิ
บทเป็นคนเมื่อถึงทีก็ตายอ้าวเฮ้ย
โอ้ยตาย มอมโชคดีนะ โชคดีนะมอมเกิดเป็นหมานะ อ่าเดี๋ยวเราจะมีชะอมเพิ่มมาแล้วนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำนะคะบอกว่าควรจะปลูกชะอมเพิ่มมากกว่านี้
ปลูกเอ้ยปลูกปั๊บเทวดาก็รดน้ำให้พอดีเลยดูดิ
ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วจ้าฝนมาแล้วจ้าตกแน่นอน